สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอของดีอีกแล้วนะคะ เป็นปูนที่เหลือจากการก่อสร้างค่ะ ก็เหลืออยู่ครึ่งกระสอบแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าเราจะเอาปูนที่เราเจอเนี่ยเอาไปทำอะไรค่ะ เดี๋ยวขอไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ และสำหรับอุปกรณ์เราก็มีครบแล้วนะคะ เราหาเป็นเนี่ยค่ะ เป็นกระมังกลมๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำเป็นทรงกลมค่ะ ทรายมีเยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอาทรายใส่กระมังก่อนค่ะ ใส่ประมาณสักเกือบเกือบเต็มกระมังเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เกลี่ยทรายให้เรียบนะคะ เหลือส่วนบนไว้ประมาณสัก สามถึงสี่เซนนะคะ แบบนี้เกลี่ยให้เรียบเรียบร้อยค่ะ พอได้แบบนี้เดี๋ยวเรามาจัดการกับปูนที่เราได้มาค่ะ นี่ก็เป็นปูนที่เราตักมานะคะ เราก็ตักมาประมาณสักสองกระบวยตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรากะเองหมดเลย ทีนี้เราก็จะใส่ทรายค่ะ ใช้ใช้เฉพาะทรายนะคะ ก็คือเหมือนว่าปูนอ่ะหนึ่งส่วน ทรายก็ใช้หนึ่งส่วนเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำค่อยๆเติมนะคะ ใส่น้ำค่อยๆเติมลงไป เคล้าค่ะ ค่อยๆเคล้าให้เข้ากัน ผสมส่วนผสมทุกอย่างค่ะ ให้ข้นๆนะคะ แบบนี้ ให้มันเข้ากัน นี่ ประมาณนี้ เอ๊ะ เนี่ยค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ที่เราใช้นะคะ เราไปตัด นี่ ที่เห็นนี่เป็นใบ ใบกล้วยนะคะ จะได้แบบว่ามีลายสวยๆนะ ก็เอาใบกล้วย วางทับก่อนก็ประมาณตรงนี้ เอามีดตัด อือหือ อ่ะ เอาใบกล้วยวางไปก่อนนะคะ ทาบไปแบบนี้ ทีนี้ก็เอาปูนที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไป ใส่และเกลี่ยให้ทั่วนะคะ ประมาณเซนหนึ่งก่อน แบบนี้ พอเกลี่ยแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราใช้เป็นที่เห็นอยู่นี่เป็นเส้นลวดนะคะ เส้นลวดเราก็จะแบบว่ามาเสริมความแข็งแรงให้กับทางเดินของเรานะคะ หินทางเดินของเราก็เนี่ยค่ะ ทำเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะ ใส่ลงไปปึ๊บ อันนี้เรามีหลายอันนะ นี่นะคะ ใส่ลงไป วางนะคะ แบบนี้ ทีนี้ส่วนที่เหลือค่ะ โปะลงไปเลย แบบนี้ พอเรียบร้อยแบบนี้เราก็ปาดให้เรียบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยว พอปูนแห้งเนี่ยเรามาดูผลงานกันค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณสองวันนะคะ ปูนก็แห้งแล้วค่ะ เป็นสีขาวๆแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเทกันเลยค่ะ นี่เราก็จะเท คว่ำเลย นี่แบบนี้นะคะ เอาทรายข้างล่างออก ใบตองของเราก็แบบว่ายังเขียวๆอยู่นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลอกใบตองออกแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะเป็นแบบว่าจะเป็นลายใบตองหรือเปล่า ก็ เอ้ยก็เป็นลายอยู่นะนี่ค่ะ นี่สวยเลยอ่ะ ก็ว่าสวยอยู่นะใบตอง อ่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ ลองลองเอาไปล้างขัดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่วางกันค่ะ พอได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะเปิดน้ำล้างค่ะ มาล้างทรายแล้วก็ขัด ใช้ขาวมะพร้าวนะคะ ขัดไปเลย หรือว่าจะใช้นี่ขัดก็ได้ นี่ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยขัดแล้ว หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หินทางเดินสวยๆที่เราทำเองแบบนี้ค่ะ เป็นลายใบไม้ลายใบกล้วยแบบนี้นะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบเอาไปวางต้นไม้ของเราก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะลองหาต้นไม้มาวางดูนะคะ หรืออาจจะเอาไปวางต้นไม้สวยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะนี่ ก็เก๋ไปอีกแบบค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าที่บ้านเนี่ยมีหินทรายอิฐเหลือๆนะคะ ก็ลองเอามาทำตามกันดู เพราะว่าทำง่ายมากๆ แล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ